อยู่ในชานชาลาสีชมพูนะคะ เห็น บี ที เอส สีเขียววิ่งออกไปจากชานชาลาด้านนู้นค่ะ เก๋นะ ระหว่างรอรถ เอ็ม อาร์ ที สีชมพูก็แวะมาดูเนี่ยค่ะ ชานชาลาสีเขียวค่ะ เพื่อนๆมาดูตรงนี้เลย เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ มันจะมีทางเชื่อม นะคะ สีเขียวกับสีชมพูค่ะ รอหน่อยนะ ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองใช้ก็ยังไม่เปิดให้บริการ สภาพการจราจรนะคะ ถนนที่ขั้นระหว่าง สองชานชาลานะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชานชาลาที่มุ่งหน้าไปนนท์ ฝั่งนี้ก็เป็นชานชาลาที่ ไปมีนบุรี รถจะเข้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดู เมื่อกี้เราเห็นไหวๆแล้ว ไปไหนแล้ววะ ทำท่าเลี้ยวอยู่ นั่นจะเป็นรถประจำทางนะคะ มาแล้วค่ะ เข้าชานชาลานะคะ อันนี้มุ่งหน้าไปมีนบุรีค่ะเพื่อนๆ ขนาดเป็นเวลากลางวันนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ผู้คนก็ขึ้นลงกัน ผู้ที่ลง มาที่วัดพระศรีก็ ขึ้นไป ฝั่ง บี ที เอส แล้วค่ะ อันนี้ก็ยังจอดรออยู่ น่ารักนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ เปิด ถึงวันที่สองมกราเลย ยังไม่เก็บเงิน ให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ กับพวกเราทุกคนค่ะ ออกแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาเที่ยวกันนะคะทุกคน